เรียนผู้ฟังที่ต้องการสนับสนุนแอดมินได้ที่ True Wallet 0923747491 และกสิกรไทย 0391746176 สำหรับผู้ฟังที่อยากให้ลงนิยายเพิ่ม โดเนท 10 ตอน 20 บาทแจ้งเวลาใต้คอมเมนต์หรือสนับสนุนอ้อมๆโดยการไม่ข้ามโฆษณากดไลค์นิยายที่กำลังผู้ฟังกำลังติดตามถ้าไลค์น้อยแอดจะคิดว่าไม่มีคนดูและหยุดทำเรื่องนั้นไปห้ามพิมพ์ชื่อนิยายใต้คลิปนะครับโปรดใช้คำสุภาพในการติเตียนและนิยายเหล่านี้ผมเป็นคนแปลเองหากแปลผิดอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ เรื่องย่อตำนานราชามังกรตามความก้าวหน้าของเทคโนโลยีวิญญาณมนุษย์ในทวีปดูลูโอได้พิชิตมหาสมุทรและค้นพบสองทวีปใหม่หลังจากถูกล่าโดยปรมาจารย์วิญญาณมากเกินไปสัตว์วิญญาณก็เกือบจะสูญพันธุ์หลังจากนอนนิ่งอยู่เฉยๆมานับไม่ถ้วนราชาแห่งสัตว์วิญญาณได้ตื่นขึ้นที่ป่าดาราใหญ่มันจะนำพาคนในตระกูลที่เหลืออยู่ในการล้างแค้นต่อมนุษยชาติ ทาง W ลินมุ่งมั่นที่จะเป็น spirit master ที่ทรงพลังอย่างไรก็ตามเมื่อเขาปลุกจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาแท้จริงแล้วมันคือ พรสวรรค์ที่หาที่เปรียบไม่ได้การต่อสู้ของราชามังกรตำนานของราชามังกรของเราจึงเริ่มต้นขึ้น